สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโจดันโจนะ คลิปนี้เราอยู่กับเกม NIKKE นะครับ แล้ววันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการปั้นน้อง A2 กันนะครับผมว่าต้องอัพสกิลอะไร Overload ทำอะไร และก็จัดทีมแบบไหนสำหรับตัวละคร A2 นะ ก็จะเน้นในเรื่องของภาพรวมนะครับผมถ้าไปเล่นในเรื่องของ solo lane เนี่ยอาจจะต้องดูที่หน้างานอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็นแบบมาตรฐานนะครับผมในในข้อมูลที่ผมให้ไปนะ ก็ก่อนที่จะเข้าไปรับชมเนื้อหาของคลิปวิดีโออยากให้เพื่อนๆรับชมสิ่งที่น่าสนใจของช่องเรากันก่อนนะ สนับสนุนโจดันโจได้เพียงแค่คุณกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพียงเท่านี้คุณก็จะสามารถรับชมคลิปของช่องได้ก่อนใคร นอกจากนี้ก็ยังมีระบบสมาชิก ซึ่งเริ่มต้นเพียงแค่ ห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผมก็เหมือนกับเลี้ยงกาแฟผม และเพื่อนๆก็จะได้รับตาสัญลักษณ์ประจำช่องไปนะครับผมนอกจากนี้ก็ยังมีอีโมจิธีมสัตว์โลกน่ารักและอีกหนึ่งช่องทางที่สามารถสนับสนุนค่าเทอมลูกของผมได้นั่นก็คือ Super Thanks นั่นเองนะครับส่วนใครไม่สะดวกก็เพียงแค่กดไลค์และก็คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ก็เป็นการสนับสนุนแล้วนะครับ คลิปนี้สนับสนุนโดย YADA Game Center เพชรของที่นี่เจียระไนมาแล้วทุกเม็ด ไม่มีแร่เกลือมีแต่แร่เพชร โจดันโจใช้บริการมาแล้วกว่า หนึ่ง ปีเต็ม ถ้านึกถึงร้านเติมเกมมือถือ นึกถึง YADA Game Center โอเคครับ เพื่อนๆก็อันนี้จะเป็นข้อมูลที่ผมอาจจะยกข้อมูลในเรื่องของคลิปวิดีโอเก่าที่ผมเพิ่งทำไปนะ ก็คือการวิเคราะห์สกิลของน้อง A2 เพราะฉะนั้นถ้าข้อมูลอะไรผมไม่ได้พูดละเอียดเนี่ยก็หมายความว่าผมพูดไปในคลิปวิดีโอนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถไปดูย้อนหลังได้นะครับ ถ้าใครอยากจะดูเพื่อศึกษาเพิ่มเติมนะอ่ะโอเค เรามาพูดกันเรื่องของ scaling สกิลของน้องกันนะครับผมว่าสกิลอะไรเนี่ยควรจะอัพยังไงและควรจะอัพที่เท่าไหร่นะครับผมโดยที่ผมจะเปิดตาราง Excel สำหรับ Level Skill ให้นะครับ โอเคในปัจจุบันเนี่ยก็คือสกิลของผมเนี่ยผมอัพมาที่ สี่สี่สี่ นะ โดยที่ผมทำการสรุป scaling มาให้แล้วนะครับว่าถ้าคุณอัพหนึ่งเลเวลเนี่ยคุณจะได้เปอร์เซ็นต์ scaling ของสกิลเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะ โดยที่ถ้าสมมุติคุณอัพสกิลหนึ่งเนี่ยคุณจะได้เปอร์เซ็นต์ damage charge เนี่ยอยู่ที่ประมาณเกือบ ห้าเปอร์เซ็นต์รัศมีระเบิดอยู่ที่ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ถ้าเป็นสกิลสองเนี่ยเวลาชาร์จเต็มแล้วตีโดนสอง part ขึ้นไปเนี่ยก็จะได้ damage แถมเนี่ยแรงขึ้นอยู่ที่ หนึ่งจุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์อันเนี้ยน้อยมากๆเลยนะสำหรับ scaling ตรงนี้ ส่วน damage ตีพาร์เนี่ยจะแรงขึ้นประมาณ หนึ่งจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์อันเนี้ยเป็น buff ที่ดีนะต่อให้เปอร์เซ็นต์มันค่อนข้างน้อยนะครับต่อมาเนี่ยก็จะเป็น burst skill เนี่ย burst skill เนี่ยคุณจะเลือดลดน้อยลงไปนะครับซึ่งเป็นข้อดีนะก็คือทำให้เราสามารถประคองเลือดได้ง่ายยิ่งขึ้น ถูกต้องไหมก็จะลดลงไป ศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ต่อหนึ่งเลเวลนะแล้วก็ Attack เพิ่มขึ้นมาแค่เลเวลละ ศูนย์จุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ของการอัพสกิล burst Charge Speed เนี่ยส่งผลค่อนข้างน้อยมากๆเลยนะสำหรับ burst skill นะก็คือ หนึ่งจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ สังเกตเห็นได้ว่าสกิลที่ดูแล้วจะพึ่งพาได้ดีที่สุดถ้าสมมติว่าคุณกด burst น้องแล้วไม่ได้เอาเป็นตัวห้อยนะ มันคือสกิลที่หนึ่งครับผม เพราะว่า scaling ค่อนข้างดี แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยสกิลทุกสกิลของ ทู บี เนี่ยจะค่อนข้างดีหมดเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นยังไงยังไงเนี่ยถ้าสมมุติคุณอยากจะเล่นน้องแล้วเนี่ยผมแนะนำว่าให้คุณทำการอัพไปพร้อมๆกันไปเลยนะครับผมในมุมมองของผมนะครับก็ถ้าคุณเป็นผู้เล่นต้นเกมก็อัพ สี่ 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 พอมาสักกลางเกมเนี่ยหรือว่าสัก end game เนี่ยแล้วไม่ได้ใบเหลือเนี่ยซึ่งผมใบไม่เหลือถูกต้องแล้วไหมครับอ่าผมอ่าก็แนะนำเพื่อนๆว่าอัพสัก เจ็ด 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 ก็พอแล้วนะครับผมอ่าสิบ สิบ สิบเนี่ยถามว่าอัพได้ไหมอัพได้แล้วก็เป็นอ่า charge speed เนี่ยถ้าคุณปั้นมาได้เยอะพอเนี่ยน้องยิงเพิ่มขึ้นใน full burst หนึ่งถึงสอง นัดได้เนี่ย damage ก็เพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะนะ แต่ปัญหาก็คือเราจ่ายทรัพยากรแบบมหาศาลมากๆเลยครับเพื่อนๆ และน้องอ่ะก็ไม่ได้หิวใบสกิลมากขนาดนั้น คือเราควรจะให้ใบสกิลตัวอื่นก่อน โอเคไหมครับ แต่ถ้าคุณเป็นสุลต่านคุณสามารถเติมใบอัดได้ สกิลหน้าอัพทั้งสามสกิลโอเคนะ แต่ส่วนตัวผมผมแนะนำว่าผู้เล่นที่งบปานกลาง หรือว่าอยู่ในช่วงของเลเวลสองร้อยห้าสิบ ขึ้นไปเนี่ยประมาณ เจ็ดเจ็ดเจ็ด กำลังดี ต่อมาก็จะเป็นเรื่อง cube นะครับผมซึ่งอ่าผมได้เคยทำการพูดถึงเรื่อง charge speed ไปแล้วนะครับว่าเราไม่ใส่ cube charge speed นะครับเพราะมันเพิ่มแค่ หนึ่งจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมคือถ้าเราไม่เอาไปรวมกับออฟอ่ากับชาร์จความเร็ว กับความเร็วชาร์จค่าอื่นเนี่ยผมบอกเลยนะว่าไม่ส่งผลอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยนะมันมันแทบจะไม่เห็นผลเลยนะครับลดเป็นเฟรมยังไม่ได้เลยนะ cube นี้ถือว่าเป็น cube ที่ต้องรอ rework scaling เลยนะมัน scaling มันแย่มากๆเลยนะครับผมแนะนำว่าเพื่อนๆควรจะไปใส่ cube reload ไวหรือไม่ก็เป็น cube ปาการนะครับ cube ปาการก็คือ cube สิบแถม X นะครับซึ่งอ่าถ้าอัพมาเลเวลเจ็ดแถมสามนัดนะครับเพราะฉะนั้น cube ผมแนะนำเป็น reload กับสิบแถมนะครับผมส่วน Overload เนี่ยตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่มี buff Attack จากสกิล burst ก็จริงครับผมแต่ scaling น้อยมากๆเลยหมายความว่าตัวละครตัวนี้จะใช้ buff Attack ได้อีกเยอะมากๆเลยนะครับถ้าคุณทำ Overload ให้มี Attack เปอร์เซ็นต์ได้ยิ่งเยอะเนี่ยน้องก็จะยิ่งตีแรงนะคล้ายๆกับตัวละคร meta อย่างโมเดเนียนะครับผมซึ่งโมเดเนียเขาก็จะมีจากสกิลสองนะก็คือเพิ่ม Attack เนี่ยอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เลเวลสิบโดยประมาณนะครับซึ่ง A2 เพิ่มให้น้อยกว่านะเพราะฉะนั้นผมแนะนำนะครับ option แรกทำ Attack เปอร์เซ็นต์ นะครับส่วน charge speed กับ charge damage เนี่ยผมให้พอๆกันนะครับผมอยู่ได้อะไรก็เก็บอันนั้นนะครับผมอ่าไม่จำเป็นต้องไปตะบี้ตะบันรีหา charge speed นะแต่ถ้าคุณอวยน้องจัดเลยเนี่ยผมแนะนำว่า option ที่ดีที่สุดสำหรับเขาเลยนะคือ Attack Charge Speed แล้วก็ Charge Damage นะครับผมส่วนความจุกระสุนเนี่ยผมแนะนำว่ามีติดไว้สักสองแถวกำลังดีนะครับถามว่าทำไม เพราะว่าในคลิปวิดีโอเก่านะครับหนึ่ง full burst เนี่ยเราสามารถเอาน้องเนี่ยฟันดาบออกไปได้ประมาณ สิบ นัดต่อหนึ่ง full burst นะ ถ้าสมมุติว่าคุณทำ charge speed มาค่อนข้างดีนะครับ เพราะฉะนั้นใน rotation ของการที่เราเข้าสู่ full burst แล้วเนี่ย สิบ นัดก็ถือว่ากำลังดี damage มันจะได้ค่อนข้างเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะ คุณจะทำเพิ่มเป็น สิบสี่ นัดก็คือ op สองแถวโดยประมาณก็ก็ได้ครับผมไม่ได้มีปัญหาเลยนะ ส่วนชนะทางธาตุก็ยังเป็น option ที่ดีอยู่ เพราะว่าพอตีบอส end game แล้วมันบวกให้ตรงๆ ถ้าเราไปตีบอสลมเราก็จะทำ damage ได้มากขึ้น ซึ่ง solo raid ในคลิปปัจจุบันที่ผมกำลังอัดอยู่เนี่ย คือบอสธาตุลมนะ แล้วก็นอกนั้นก็เป็น crit damage crit rate นะครับผมตามลำดับนะ crit rate ดีกว่านะครับ โอเค ต่อมาจะเป็นการจัดทีมนะครับ โดยที่ทีมแรกที่ผมคิดว่าน่าจะเป็น Best in Slot โดยที่จัดเพื่อ A2 ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ จัดเพื่อให้ A2 ได้ทำการ showcase นะ เร่ง damage ดี พี เอส ได้ดีที่สุดเนี่ย ก็น่าจะเป็นเล่นคู่ สาม กระต่ายนะครับ ก็คือบลอง นัว แล้วก็อลิสนะครับ เป็น สาม กระต่ายนะ แล้วก็ A2 เป็นตัวกด burst ตัวแรกของทีมนี้ แล้วก็ทีนี้เนี่ยอยู่ที่ว่าบอสเป็นตัวไหน ถ้าสมมุติว่าบอสมี part เยอะก็ใช้โดโรธีก็ได้ เพราะโดโรธีมี buff ในการตี part ก็ไป combo กับ A2 ได้ ถ้าไม่ใช้โดโรธีก็เป็นยายลิเตอร์นะครับ ก็จะเป็น god tier ของ burst หนึ่งนะครับผม ซึ่งผมมาก็เลยทำรูปมาเป็นรูปนี้นะครับผม อันนี้คือทีมที่น่าจะเป็น best in slot ในในเวอร์ชันปัจจุบันนะครับบลองเนี่ยผมพูดเลยนะ ยังไงก็ heal A2 ทันนะครับผม เพราะฉะนั้นเพื่อนๆไม่จำเป็นจะต้องกังวลเลยนะว่า healer ตัวเดียวพอไหมบองนี่คือ heal โคตรจะแรงเลยนะ แล้วเวลาเราเข้า full burst ได้เรื่อยๆเนี่ย คือบองเขา heal อยู่ที่ สิบสาม วินาที ซึ่งหนึ่ง rotation เนี่ย ถ้าเราลดถ้าเรามีตัวลด cooldown เนี่ย มันจะอยู่ประมาณสัก สิบห้า วินาทีต่อหนึ่ง full burst นะ เพราะฉะนั้นมันจะมีช่วงเหลื่อมๆประมาณสัก สอง วิ แต่ว่าไม่เป็นไรบอง heal ทันนะครับ ต่อมาจะเป็นการแนะนำ burst หนึ่งนะครับ ซึ่งเป็น burst ที่สำคัญที่สุดสำหรับตัวละคร A2 นะ เพราะว่า healer ส่วนใหญ่จะอยู่ใน burst หนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแมรี่เทพธิดาชายหาดซึ่งตัวนี้เป็นตัว limited นะ เผื่อใครมาเล่นใหม่แล้วไม่รู้นะครับ ตัวนี้ limited หาไม่ได้แล้วนะ แล้วก็มีเปปเปอร์นะครับเปปเปอร์ก็เป็น healer ที่ค่อนข้างดีนะครับ และตัวละครพิวกิมราพันเซลนะครับราพันเซลเป็นตัวละครที่สามารถชุบชีวิตเพื่อนได้ แล้วก็mechanic การ heal ง่ายที่สุดในเกมนะครับ โอเคมาเริ่มกันที่แมรี่เทพธิดาชายหาดกันก่อนนะ ก็mechanic heal เนี่ยค่อนข้างที่จะง่ายและผมอ่ะได้ทำการเช็ค rotation มาแล้วว่า ถ้าคุณอัพเพียงแค่ สี่ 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 นะครับผมเอ่อจริงๆ อัพแค่ สี่ เอ็กซ์ สี่ ก็ได้นะ เพราะว่า skill สอง มันเป็น boost damage ธาตุน้ำนะครับ ผลปรากฏว่าสามารถที่จะ heal A2 ได้ทันท่วงทีนะครับ หมายความว่าคุณใส่แมรี่เข้าไป burst หนึ่งตัวเดียว แมรี่สามารถ heal A2 ได้โดยที่ A2 ไม่จำเป็นต้องกด burst ใหม่เลยสักครั้งนะครับ หมายความว่า A2 เป็นตัวห้อยได้ หรือจะเป็นตัวกด burst ก็ได้นะครับ เลือดไม่ต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์แน่นอน ถ้าศัตรูไม่ยิง A2 เลยเนี่ยแมรี่ heal ทันนะครับผม ไม่เหมือนกับเปปเปอร์นะครับเปปเปอร์เนี่ยตอนที่ผมเอาไปใช้ในการ test เนี่ย ซึ่งเพื่อนๆจะเห็นใน footage นะ ผมพยายามเร่ง rotation ไม่ว่าจะเป็นการคุมมือ Last Hit Bullet เนี่ยโดยที่สกิลหนึ่งเนี่ยก็คือเมื่อเขายิง Last Hit Bullet ไปเนี่ยเขาจะ heal เพื่อนอ่า สามเปอร์เซ็นต์ของ Max เอช พี Pepper ถูกต้องไหมครับ แต่ว่ามันเบามากๆเลยเพื่อน สามเปอร์เซ็นต์ของ Max เอช พี Pepper อ่าสกิลที่มันเด้งคิวเยอะที่สุดเนี่ยมันคือสกิล Burst ครับผม ซึ่งอ่าผลปรากฏว่าผมอัพ Pepper ที่ สี่สี่สี่ เนี่ย ผลปรากฏว่าคิวไม่ทันครับผม มันจะมีช่วงระยะเวลาที่ A2 เนี่ยหลุดจากโหมด B ก็คือ Burst Skill ของน้องนะ หลุดไปหนึ่ง rotation เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่าคุณอัพ Pepper มาสัก หก เอ็กซ์ หก หรือไม่ก็ทำของ Overload มาให้ Pepper เนี่ย ซึ่งอ่าเขาฮิวตามเลือดตัวเองถูกต้องไหมซึ่งถ้าสมมุติอ่าเราทำ Overload มาเลือดน้องก็จะเยอะ พอเลือดเยอะแล้วน้องก็จะยิ่งฮิวแรง ถ้าสมมุติคุณลงทุนน้องเนี่ยผมคิดว่าน่าจะสามารถทำให้ฮิว A2 ได้ค่อนข้างทันนะ อันนี้อิงกับดาว Pepper ของ Pepper แล้วก็อิงกับดาว A2 ด้วยนะครับผม Pepper สามารถเล่นได้ แต่ถ้าเอาเป็นตัวห้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องลงทุนนิดหนึ่ง ซึ่งของผมยังลงทุนไม่ถึงขั้นนะครับผม ต่อมาก็ที่จะพูดก็จะเป็น Burst สองนะครับ ซึ่ง Burst สองเนี่ยตัวที่ดีที่สุดผมก็พูดไปแล้วนะ นั่นก็คือน้องบลอง แต่ว่าน้องบลองเนี่ยเป็นตัวเทพ เพราะฉะนั้น NIKKE ตัวอื่นๆ ก็จะแย่งทีมน้องบลองกับนัวนะ เพราะฉะนั้นเวลาเราไปเล่นจริงเนี่ยเราอาจจะต้องใช้ Burst สองตัวอื่น ซึ่งที่ผมแนะนำเนี่ยก็จะเป็นตัว Burst สองลด cooldown ได้อย่างดอลล่าหรือไม่ก็เฮมอควานะครับผม ซึ่งอันนี้คุณเลือกแค่ หนึ่ง ตัวก็พอนะครับผม แล้วอ่าก็จะมี สอง ทางเลือกก็คือคุณจะเล่นเป็น A2 ห้อยแล้วก็ Flex ดี พี เอส สอง ตัวนะครับ หรือเล่นเป็นทีม Short Full Burst แบบเต็มทีม หรือแค่ครึ่งทีมก็ได้นะครับ ผมถึงใส่ให้เป็นเลือก หนึ่งถึงสอง ตัวสำหรับเวสตี้กับอิซาเบลนะ ซึ่งถ้าสมมุติคุณกด burst เวสตี้กับอิซาเบลสลับกันไปโดยที่ให้ A2 กด burst ก่อนเนี่ย อ่า A2 ก็เป็นตัว damage ตีบอสที่ห้อยแล้วไปโจมตีบอสที่มี part เยอะได้ค่อนข้างดีนะ แต่ว่าถ้ามีตัวลด cooldown เป็น burst สองอ่าแค่ตัวเดียวเนี่ยก็จะติด cooldown ประมาณ สอง วินาทีต่อหนึ่ง rotation นะ แต่เล่นได้แล้วก็ฮิวทันนะครับ ในเงื่อนไขบอสไม่ตี A2 นะครับผมฮิวทันแน่นอน อันนี้ผมเช็คมาให้แล้วนะครับ ต่อมาก็จะเป็นทีมที่เราใช้ราพันเซลเป็นตัวฮิวนะ ซึ่งผมได้ทำการพูดไปเมื่อสักครู่นี้แล้วนะครับสำหรับราพันเซล ราพันเซลเนี่ยไปเล่นคู่กับ burst สองที่ดีที่สุดสำหรับตัวที่อยากได้ฮิวเรื่อยๆ ก็คือเนโร่นะ เนโร่มีสกิลหนึ่งก็คือแมวแทนคุณทำให้ sustain damage ได้ดียิ่งขึ้นนะ และเนโร่เวลากด burst เขา taunt ให้กับเพื่อนๆได้ ก็จะค่อนข้างคุมกะลาหัว A2 เพื่อไม่ให้โดนบอสจี้ได้นะครับ ถ้าบอสมันตีเดี่ยวนะ ถ้าตีหมู่ก็หมดสิทธิ์นะครับผมสำหรับทีมนี้นะ แล้วก็คุณสามารถเล่นเป็น Flex ดี พี เอส ตัวอะไรก็ได้ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ burst หนึ่งเนี่ยคุณอาจจะเล่นเป็นโซดาหรือไม่ก็เป็นตัวอื่นที่คุณอยากจะเล่นก็ได้นะครับผม A2 กด burst ทุก rotation นะครับผมเราใส่ burst สามแค่ สอง ตัวนะ burst หนึ่งเราก็ต้องใส่ สอง ตัวนะครับ เพราะเราเล่นลาพันเซลนะ อันนี้อ่า burst สามมี สอง ตัวนะครับผม นอกนั้นก็จะเป็นตัวละครทางเลือกนะ จริงๆตัวละครทางเลือกมีเยอะมากกว่านี้นะครับผมแต่ว่าผมอาจจะยกตัวอย่างมานิดหน่อยนะครับก็ตัวฮิวได้ก็อาจจะเป็นน้อยกับแมรี่นะครับผม cooldown สี่สิบวิทั้งคู่เลย และถ้าสมมุติคุณจะหาตัวเล่นคู่ด้วย แล้วก็อยากได้ลด cooldown ด้วยอยากได้ buff attack ด้วยซากุระก็จะเป็นตัวที่ค่อนข้างตอบโจทย์นะ ส่วน Burst สองที่คอนเซปต์ดูดีแต่ scaling ไม่ดีก็จะเป็นตัวละครอย่างเช่นยูนี้นะ ส่วนหลายๆคนถ้าถามเรื่องตัวดูดเลือดยกตัวอย่างเช่นเฮมหรือว่ามิวที่ผมไม่ใส่เข้ามาในรูปให้เพราะว่าลองไปเช็คแล้ว rotation ไม่ทันนะครับผม ถ้าบอสมีตัวเดียวเนี่ยมันฮิวได้ไม่ค่อยเต็มเม็ดเต็มหน่วยสักเท่าไหร่นะ แล้วก็พอหมด full burst แล้วก็เลือดตกลงมาอยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นส่วนตัวผมเล่นเป็นตัวฮิวจริงๆเลยจะดีกว่านะครับผม เพราะว่าประคองทีมได้ทั้งทีมด้วยนะครับ โอเคครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการอัพตัวละคร การปั้นตัวละครและก็การจัดทีมของน้อง A2 นะครับก็เป็นตัวละครที่ส่วนตัวผม คิดว่าค่อนข้างที่จะเล่นง่ายนะครับ ปั้นง่ายด้วยเพราะว่า สี่สี่สี่ ก็เก่งแล้วศูนย์ดาวนี่คือเก่งเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นใหม่หรือว่า End Game คือใช้ได้ดีนะครับผมแล้วก็ปั้นง่ายกว่า ทู บี เยอะนะ ทู บี จะต้องมี timing ที่ค่อนข้างเหมาะ แล้วก็เล่นคอนเทนต์ สาม นาทีนะสำหรับ ทู บี A2 คือเก่งทุกช่วงเวลาปัญหา A2 มีแค่ข้อเดียวคือต้องการ healer ต้องใส่เข้าไปในทีมนะครับ ไม่อย่างนั้นกด burst ไม่ได้อะไรเลยนะครับผมโอเค ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับที่มาเล่นใหม่หรือว่าเป็นผู้เล่นเก่านะครับ อยากให้ผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์บอกใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์เกม NIKKE ต่อไปนะครับผม คลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับ เพื่อนๆ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับเพื่อนๆ